ฮัลโหลฮัลลี่ Welcome welcome Herzlich willkommen มามามากับวิวีเลย เห็นไหมไปร้านไทยมา นานๆ ปกติไม่กิน แคบหูหมู หมูหมูหมู ชอบ ชิบชิบหมู หูหมู ชิบชิบกากหมูเหรอแคบหมู แล้วก็ไปร้านไทยมามีขนมจีนมีหน่อไม้ แต่วันนี้คุณ ไปกับวิวีนะคะ โคขั้นทุกวันทำอาหารทุกวันจนชินชาแล้ววันนี้ อย่าทานเนื้อเยอะวันนี้ก็มีปลาอีกแล้วเมื่อวานวันเกิดไปข้างนอกข้างนอก วันนี้ปลาค่ะปลาปลาปลากับมันฝรั่ง ไปทานที่ร้านอาหารก็ไม่สู้ร้านสีภรรยาไม่ได้พนาพนา <laughs> เนี่ยแล้วไปไปทานอาหารก็ไปละวิวีกำลังเนี่ยเตรียมแล้วค่ะปลาข้าวเบียร์นะปลาวิวีอบเนยและอบแล้ว ใส่กระทะเชฟรอนแล้วก็ปล่อยนะคะอบแล้วก็ถ้าเรากลับด้านก็จะเหลืองหอมทานปลารักปลาชอบปลาอยากหุ่นดีหุ่นสวยก็ปลานะจ๊ะทานกับอะไรไปดูกระทะใหญ่ไปดู ผักมันฝรั่งมีอะไรก็ใส่ลงไปมีเห็ด มีเห็ดมีผักทานกับมันฝรั่งนะคะ วันนี้เมนูนี้แล้วก็จะแถมซอสซอสซอส คุณเสน่ห์ไปจะบักเอ้ามัดใจสามีถ้าบ่มัด <laughs> สวยรวยอยู่ถ้าไม่มัดใจเขาเขาไม่มัดใจเขาเขาสิไปทำงานเอาเงินให้เฮาลือ <laughs> มัดใจนะคะพรุ่งนี้จะมาดูพรุ่งนี้ดูก่อนพรุ่งนี้แคบหมูน่าทานไหมรักปลาทานปลานะคะแคบหมูพรุ่งนี้ดูก่อนว่าเมนูอะไรยังไม่บอก ซื้อหน่อไม้เส้นขนมจีนมาแล้วขนมจีนก็ยำอร่อยเหมือนกันนะคะวันนี้ยำวุ้นเส้นไปแล้วไงแต่อันนี้เมนูปลามาแล้วปลามาแล้วจ้าปลาเปิดลมก่อนนะคะไปก่อนนะเพื่อนๆกำลังเดือดจุดๆแล้วกำลังเดือดมากแล้วนะคะจะเอาให้เขาเหลืองๆก่อนต้องอบให้เขาเหลืองๆก่อนนะคะแป๊บนึงลดไฟลงที่น้ำเบอร์เบียร์ทานปลานะคะไปทำดูนะเพื่อนเมนูนี้ใครใครน้ำลายก็บอกขึ้นอันนี้ก็อบเนยค่ะเนยก็จะให้เขาเหลืองๆนะคะจะ คลิกก็ไปดูเมนูเก่าๆก็จะอบมีผักอะไรก็ใส่ลงไปตอนนี้ ถ้าเหลืองแล้วก็ค่อยกลับด้านให้เขา นะคะย่างย่างย่างในกระทะนะคะเดี๋ยวยังไม่เหลือง จะย่างในกระทะทานกับทานปลากับมันฝรั่งจ้า นะคะเพื่อน หอมอันนี้ปลา ปลาที่ไม่มีหัวไม่มีอันนี้ฝรั่งชอบ ทานปลาเป็นชิ้นๆนะคะ แต่ Vivi ชอบอาหารอีสาน Vivi ทานเป็นตัว Vivi จกตาปลา <laughs> ดูสะระแหน่ ปลา จนดูปาก Vivi แดงเพราะว่า ยำ ตอนเที่ยงนะอันนี้มื้อเย็นให้คุณสามีวีไม่ทานมื้อเย็นหรอก ทำให้เขา รักปลาชอบปลาต้องทานปลาหุ่นดีหุ่นสวย love you นะปลาจ๊ะ นะคะอย่าลืม คลิกเข้ามาดูให้กำลังใจ Vivi ค่ะแลกเปลี่ยนกันนะคะ ความรู้เราเรียนรู้ทางนี่แหละทาง ยูทูบเบอร์ทางออนไลน์ได้หมดนะคะตอนนี้ยุคไฮเทค เรียนรู้วิธีทำกับข้าวแลกเปลี่ยนกันนะคะ love love เพื่อน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ติดตามว่ามีเมนูอะไรนะคะทำทุกวันค่ะ love love ไปละ ปลาเดี๋ยวไปกลับด้านปลาเดี๋ยวปลาจะ ไม่ไหม้